โอ้
หาลูก
5 โลเหรอครับหลังเนี่ย
โอ้ยไหม เจ้ามาเบิ้งได้นี่ มาขนขาเขายิงไว้ไหมเนี่ย
ไม่ เหรอ
ขึ้นมือเลย
ขี้หมดเจ้า นี่อยู่ในกระเป๋าลังไปนี่ นี่นะมาถือขั้นไป
อ๋อตัวปลาเนี่ย
วางเลย วางเลย
ครับ ครับพี่น้องครับกับสวัสดีงามนะครับ ผมมาพอกันอีกแล้วนะครับกับ
ช่วงเวลา
เรือหลามเมืองเจแปนนะครับ หรือบ่าวโจคนขอนแก่นนะครับ ผม
เมียน
คนผู้ให้ได้ใจดีเขานะครับนี่ครับวันนี้มากับพวกน้องๆนะครับ ผม สิพาพี่น้อง
นี่
ไป เที่ยวต่างจังหวัดไปหาตกปลาจังน้อยนะครับ ผมอยู่ทาง
เบิดเราจัง
อิบารากินะครับ ผม
ลงเร็วเท่าไหร่
ของในประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เพราะว่ามัน
ไปติดตามกันพี่น้องว่าสิได้เห็นบ่ได้มื้อนี้นะครับ ผม
ผมมาบ่เคยนะ
สำหรับ
เจ็ดเส้นหาเนี่ยนะ
มันเป็นส่งมา
ไอ้ทีมงานนะครับ ทีมงาน จอมยุทธเมาทั้งนั้นนะครับ
ให้เบิ่งอยู่เองบ่
สิได้บ่ได้ติดตามกันนะพี่น้องเดี๋ยวได้ไปพอกันอยู่หน้างานนะครับผมสำหรับ ตรงนี้พักไว้ก่อนนะครับ นั่งรถก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้องมาหอดวัง
เก้า2,000
ลงเบ็ดแล้วนะครับวังตกปลาแล้วนะครับนี่ครับมีแต่
เมียอยู่ใส่นอกบ้าน
เสี้ยนเก่าๆนะครับ ผม
ในห้องนี่ยัง
แต่ว่าสิเป็นเสียนมากกว่านะครับว่ามันเสียนบันไดนะครับ แต่ละคน นี่ครับนี่ว่านนี่เป็นผ่านวุฒินะครับ นี่มือโปรเลยนะครับนี่ผ่านมวยหน่วยนะครับ ผมเนี่ย
ดึงเบ็ดกับบ่เบิ่งปลายมันเนาะ
บ่ตรงตรงบ่
นี่มือโปรเลยนะครับผ่านใหญ่นะครับ คุณมีความมั่นใจขนาดใดบ่เนี่ย
สุดๆสุดๆครับ
เฮ้อ สุดๆนี่ได้โตบ่ได้ ครับผ่านมวยบอกว่าบ่มั่นใจบันไดนะครับเดี๋ยวมาหาผ่านบ่อยนะครับ ผ่านบ่อยตรงไหนผ่านบ่อยบ่นี่
ไม่ต้องห่วงฉัน
<laughs> สิคือวะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงครับผม
เออ
เบิ่งตะกองมาใส่ที่ละจะกระทายเบิ่งที่ละ
ปุ่นของไฟฟ้า
นี่ครับอุปกรณ์นะครับ ผมมาปั่นสิมานอนแล่ม8ขึ้นนะครับ <laughs> อันพุ่น
ปลาย
ผ่านใหม่นะครับผม
ดึงมันใส่กันนู้นเนาะ
ผ่านใหม่วันนี้ ไอ้ล่างานมาเลยนะครับ เพื่อ งานนี้โดยเฉพาะนะครับผม
แม่นครับ
บ่ฮู้ว่าสิมันเอามันนะครับต้องรออีกจักครู่นะครับ ผมยังได้ติดตามผลงานนะครับ ผมสิได้จักแต้มนะครับ ผมแต่ละเซียนนะครับ ผม เดี๋ยวติดตามกันครับ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ ผมได้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ รอบๆน้องน้ำที่มา ไอ้ สิเบ็ดกันนะครับ ผม นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่อิบารากินะครับ ผม โตเกียวเด้อเอ้ย <laughs> ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นคนโตเกียว อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ผมบรรยากาศย่ำ
บ่ที่นอนนอน
หมออยู่พี่
เอาเพิ่นละบ่
นี่ครับ เป็นทะเลสาบนะครับ ผมเป็นทะเลสาบใหญ่นะครับ
3,000ของพ่อเราก็อยากเอาเปรียบงูนะ
นี่ครับ บรรยากาศนะครับผมพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับผมเราจังได้ไปลุ้นกันนะครับผมว่าสิได้แต้มผมบ่ได้ไต่นะครับ
แม่ติดเนี่ยไอ้เนี่ย ขี้เงี้ย
เงี้ยเดี๋ยวเงี้ยใส่ในเงี้ย
จักเดี๋ยว
ครับนี่
เงี้ยเจ็ดเส้นออกมาเผยหน้าเบิ่งนี่นะ
กำลังเตรียม อุปกรณ์นะครับผมนี่แต่ละคนนะครับแต่ละพานนะครับผมขมักเขม้นขนาดครับ เอามาคนละ8หา8อันเก้าอันนะครับผม เดี๋ยวจังได้ เตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับพี่น้องสิได้ว่าใดนะครับไปติดตามอีกทีนึงนะครับผมคิดว่าน่าจะว่าใดมากกว่า <laughs>
กูบ่าเลิกใส่ได้
นี่ครับ มีแต่พานมือฉมังทั้งนั้นนะครับผม พาน ใหญ่ใจสปอร์ตทั้งนั้นนะครับไม่รู้จะได้ตัวหรือไม่ได้นะครับยังไงก็ติดตามนะครับผม ช่องเคยหลามเมืองเก็บแปนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม นี่ครับมาแล้วครับผม
ไม่ยอม
มาแล้วดาวไล่นะครับผม
ไม่ตัวนี้บ่นับนะเฮ้ยยังล่ะ
นี่บิ๊กไซเลยครับ โอ้โห ยักษ์โล่เนี่ยตัวนี้ กดครั้งใหญ่นะครับผมมาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้นี่ครับตัวนี้ประมาณโลกว่าต้องได้นะครับนี่ครับ
โลกวงนี้2 โล 3 โลนี่
พี่น้องครับนี่ครับ
ปุ่น
มาหนึ่งแต้มนะครับแต้มแรกแหกมันนะครับผมด้วยเซียนวุฒินะครับผมผู้ใดเสียเงินก็มาเสียเด้อ
2 โลกว่า
<laughs>
2 โลกว่าตัวนี้2 โลกว่า
ตัวยังไง
มาแล้วครับผมจากเซียนวุฒินะครับไปนะครับผม
เขาบอกแล้วลิ้นการกันยังไงหากินหวานเนี่ย
เอามาจะแค่นั้นละ
เอา ใส่เชือกร้อยเหรอ
เชือกมัดไปตัว
นี่ครับผมหกใหญ่เลยครับรุ่นนี้
โอ้เส้นไว้ปะเขาหาว่าเขาเลย
เนี่ยบด เบ็ดที่ไอเอาให้เฮาขึ้นไม่ดวงหน่อยๆนี่ที่อยู่เหรอ
ดู
บ่
สลิงยังตัวดวงเบ็ดนะดวงเบ็ด
หน่อยเนาะปานตัวใหญ่ไหม
เบิ่งใส่ปลาเลยใส่รุ่นนี้แหละ
เบ็ดมันสีบ่ซื้อหีนี่มัน
นี่ใส่บีบนี่อยู่นี่
เอาลูกพี่ยาจะไว้ใส่
ไปฮะนี่
เป็นไงยกขึ้นมึงหน่อย
อยู่อันนี้
เตี้ยนไว เป็นไงครับตัวนี้ประมาณจักโล
สามครับผม
อันนี้คือรถไง
ฮะ บ่แม่น
3 โลครับผม
3 โล
ครับ
คิดว่าวันนี้สิเอาเท่าไหร่
300 โลพ่อครับผม
ปาดตัว
เมื่อนั้นมา3 คนได้100 โลเมื่อนี้มาหลายคนเจียว ได้หลายละครับ
แล้ว100 โลนี่สิเอายางหรือสิเอาเบ็ด
ยางครับผม
ว้าวสมมติว่ามันกินย่ำหมูแรงปลาเขาบอก นี่ครับก้อนสีทำมีหยังนะครับ
ผมติดข้อวะบ่อย
ต้องกินเขานะครับกองทัพต้องเดินในท้องนะครับนี่ครับ
เฮ็ดแบบอันนั้นเลยเฮ็ดแบบ
กินเขาได้พี่น้องเด้อมากินเขาน้องกันครับ
นี่
คุณครับ
ผมกับ
นี่ครับมากินเขาน้องกันนะครับพี่น้อง กินเขานะครับ
ว่าไข่ต้ม20หน่วย
เย้
จกมายังเดี๋ยวปั่นออกให้มันน้ำไหม
ครับพี่น้องมากินเขาวน้ำกันเด้อพี่น้อง นี่ครับ
อัน
นี่ตำหุง กับหลายอย่างเนี่ย
เมียนว่าเอา เอา
เอากินได้อยู่ติ
คือหลาน บอก
แม่นบ่ความดันขึ้นเด้อ
ที่หนารถเกี่ยว
เอานี่ว่านั่น
เอาอันนี้มาให้
ตำหุงครับตำหุง
ให้ช่วยนะ
เอาก่อนเลย บ่ได้บ่ได้
คุณยี่ คุณยี่ก่อนเอาบ่บ่ บ่วะ
ก็ นี่ของไป
เจ้าจะไป
อย่าไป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  ไปเราอย่าไปอย่าไป
เจ้าจะไป เอาคือได้ยินวะอยู่ไกลขนาดนั้น
หูดีดู
ถ้าพ่อมันใช้กระยิ่งมันเอาไปไกล เอาไปไกลโพด
มาหาปลาพี่น้องมากินข้าวปลาครับ
ครับหลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบรรยากาศขนาด
เออ จังไดแดดแบบใดก็ค่อยสรุปแต้มกันนะครับพี่น้องเนาะ
มาแก่กันนี่
มัดไปอยู่นี่ นี่มัดไปอยู่ข้างหลัง
ครับนี่เลย ตัวที่สามบ่วะ
ตัวที่สาม
สี่แล้ว
ฮะ
สี่แล้ว
สี่แล้ววะ
ตัวนี้ตัวที่สี่
ตัวที่สี่แล้วนะครับนี่
แม่มกลืน
แต้มที่สี่แล้วนะครับแต้มที่สี่ นี่ใหญ่เลยนะครับ แต้มที่สี่แล้วนะครับ
ปลามันอยู่
นี่คือ
หมู่บ้านมันเลย
พานวุฒินะครับ
ของแท้เนาะ
มาหลายท่านนะครับวันนี้คุณ
การเนาะ
นี่ครับเป็นปลากดข้างนะครับผม ครับ บิ๊กไซส์เลยนะครับนี่ บิ๊กไซส์ครับบิ๊กไซส์ ครับตอนนี้ ก็ใส่เวลาประมาณ30กว่านาทีนะครับนี่ได้แต้มมานะครับ1แต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม
เจ็ดตัวแล้ว
5แต้ม6แต้ม7แต้มแล้วนะครับประมาณ7แต้มนะครับผม พันบานเท่ากับปลาขอนนะครับนี่ ตกหมวกอันเนี้ย ปลาขอนครับปลาขอน นี่ครับ นี่ตัวใหญ่มากนะครับผมเนี่ย บิ๊กไซส์นะครับ ครับพี่น้อง หอยดีเดี๋ยวจับท้ายดูเนอะ ลงหนาปกวะ
โอ้
โอ้
หาลูก
5 โลเหรอครับหลังเนี่ย
โอ้ยไหม เจ้ามาเบิ้งนี่นี่ มาขนขาเขายิงด้วยไหมเนี่ย
ไม่ วะ ขึ้น
แต่ละขี้หมดเจ้านี่อยู่ในกระเป๋าลังไปนี่ นี่นะมาถือขั้นไป
อ๋อตัวปลาเนี่ย
วางเลย วางเลย
ว่าซ้ำรุ่นนั้น3 ตัว
ครับอันนี้ ปลากดคังใหญ่นะครับตัวนี้ ประมาณ5 โลได้นะครับตัวนี้ ประมาณ5 กิโลได้โอ้ยกล่องมันถือแสงแดดด้วยเห็นหมด
โอ้
5 กิโลได้ครับตัวนี้
ได้ไง
โอ้อ้วนครับ
นี่
เบ็ดยุงกัน
ยงครับล้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โว้ย ห่างแรงยังเดียว
สวิงมาแล้วบอย
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วเอา ดึงออกมาเป็ดหักเด้เป็ดหัก แดงยิ่งขึ้นครับ นี่ครับเรียบร้อย
แต้มแรก
เรียบร้อยครับสีทองอาราม
ว่ามันเตะขั้นมาหันไหม
ขอบคุณหมอป้า หมอป้าเห็น
เนี่ยสีทองเลยนะครับ
ขากเลย
ว่ามัน
ว่าล่างเป็ดเนาะ
ใส่เกาเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วน้ำมากินเลยนะครับขนาดหัวตะวันวี่ลงไปหันนะครับเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยหนึ่งแต้ม
เอาใส่นี่นะบอกไงก็มูหรอก
หนึ่งแต้มนะครับผม
หลังนี่ผมบอก
ใช่ป่ะ
ตักปลากันนี่ ว่านี่ของมาก
สภาพน้ำวะคือมันป่าคือบ่อน
ตำรวจจะใส่ตัวกันไป
โอ้อยู่ไกลเหรอวะ
ตีไก่โอ้
<laughs>
มาเอาอีกเอาอีกเอาอีกลงมา เออนี่เงินเนาะตีลงหัน
มาแล้วครับมาแล้วมาอีกแล้วนะครับผมมาอีกแล้ว
บ่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
บ่ต้องเอาไปจำขั้นมัน
นี่ครับนี่ครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้สุดยอดนะครับผมฝีมือล้วนๆนะครับ
ผู้ทรงเฮี้ยง
โอ้คือจวดฮะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว
จวดโอ้
เอ้า
ย ม่วนตีตีเด้
มาแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เออ
เดี๋ยวให้มันเมื่อยกัน
อืม
เดี๋ยวลากไปเลยโหลดเด้อพี่โจ
เออนี่มายังหอดเฮาอยู่เออขาโตนั่นนะขาโตโตวะ
ขึ้นมาพี่จะผมจะให้
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
มา
ลบเด้อเดี๋ยว
เบ็ดถือว่าหักบ่
บ่หักโอ้ของแท้เนาะขั้นเบ็ดไหม
โอ้ยของแท้ก็หักกันละ
เอาเนื้อตักไปย่างดีมั้ย ตัวไง
มันสิหักจริงเลยเออ
ทางคนไหนตัวใหญ่ปะ
พูดอ่ะ พูดอ่ะ มันเป็นของเทียมเด้ขั้นเบ็ดน่ะ
นี่ครับ
เห็นมากอะไรดิ
เอาอีกแล้ว โอ้ยของเม็ด ใส่ใส่ใส่ ตัวไหนถือก
ลงหันดิ
ว่า
ตัวทั้งหาง
มันหอดย่ำแรงนอนจำกินแล้ว ขอหางก็มีอยู่ที่นี่ อันนี้ของปลอมนะครับว่าเป็นของแท้ถือหาง
โอ้ยของหัวก็เด้อ
โอ้ยเฮ้ยโดนถือก
นี่ครับนี่เจ้าสาวไทยครับ
เบิ้ลสองเลยเดี๋ยวถ้าสอนเอา
โอ้โหโอ้โห
พูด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 อะไรขึ้นแล้ววะ
เฮ้ยเราคือบ่เห็นตัวป่า
เรายิ้มไร
หักหักหัก
โกงจน
หักหัก
โกงโกงสู่เอาราคา
สภาพน้ำตัวนั่นน่ะ
มั่งกลัวอยู่ดังนี่
โอ้โห
สภาพน้ำบ่
โอ้โห
เอาสิง
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหโอ้ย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 
กดคังนะครับผม มาแล้วนะครับ เออ
โอ้
เออ มาแล้วครับมาแล้วมาอีกแต้มแล้วครับ
โอ้
เอาเอา
ตาย
เอ้ย
แน่นอนเถอะวะ
เรียบร้อยนะครับ กดคังนะครับผม มีแต่รุ่น big size เลยนะครับ
ก็น้อยเดียว
มีแต่รุ่นโลขึ้นนะครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยกินจนบ่มันจะเผา
ตายกี่ดิ มันถือซิดทีเดียว
ฮะ
โอ้ นึกว่าตายแล้ว ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับมาหาปลานะครับ ผมนี่ก็ทะเล เป็นน้ำ ทะเลสาบนะครับ ผมอยู่ ญี่ปุ่นนะครับแถวอิบารากินะครับวังเกานะครับ ผมที่เดิมนะครับก็เพาะได้มากพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็สีรอไปสรุปยอดกันพี่น้องเนาะไปเบิ่งการสรุปยอดของ มื้อนี้นะครับก็มีหลายพันนะครับมีหลายพันนะครับพันบอยพันเรียบพัน พุด พันน้อยพันน้นนะครับพันใหม่นะครับผมแล้วก็ผมนะครับ คนไทยทำคลิปนะครับ ผมยังไงรอสรุปยอดกันนะครับมื้อนี้ครับไปรอสรุปยอดกันนะพี่น้องครับว่าจะได้ตัวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับคนที่รับชมนะครับแล้วก็ติดตามนะครับ ผมเดี๋ยวไปรอสรุปยอดกันนะครับว่าได้หลายได้น้อยครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ
ใส่อีบูท่านให้
ถุงอะไรตัวถุงมัน
สรุปยอดนะครับผม นี่ครับ สรุปยอดมื้อนี้นะครับผม จักโตแล้วเนี่ย
แล้วนี่มัดได้ไหม
ไม่เห็นจักโตแล้ว มันไป10เด้อ สอง
ปาด
สาม
นี่แม่ต้มแซ่บไปหน่อยไหม
เอา นี่แหละต้มแซ่บมั้งเนี่ย
เออ นี่ตัวน้อยเนี่ย
เอ็ด หลายครับพี่น้องมั้งเนี่ย มาต่ำกว่า30นะครับ
นี่ยกมา
ประมาณนั้นแหละ พุทถือตรงไหนนะถือตรงไหนนะเรียบนะ ถือถุงไหม นี่ครับผมผลงานนะครับวันนี้ผลงานนะครับ มีแต่ big size ทั้งนั้นนะครับผม มีแต่อย่างในต่ำนี้คือ ตัวละ5 ขีดขึ้นไปนะครับ
กินเลยตัวละโล
ตัวละ5 ขีดถึง ประมาณตีคร่าวๆ5 ขีดถึงประมาณ10 โลนะครับผม
อันนี้มันเป็นพ่วงปลา
ตัวใหญ่บ่เอาพลังเขาว่า
เอา
ตัวใหญ่ปล่อยขึ้นบ่
ปล่อย โอ้ยว่าหัน เอาแล้วตั้ง
ไหนล่ะ
โอ้ขึ้นกันหลายครับ โอ้นะครับหนายกขึ้นมาพานวุฒนั่นละยกขึ้นละขึ้นเลย นั่นโอ้ นี่ครับผม เป็นพวงเป็นพวงเลยนะครับผมโอ้ยภาพนี้ไหม ภาพนี้คักขนาดเลยภาพเนี่ย <laughs> ครับเซียนนะครับผม ไม่เซียนก็เซียนมีสองอย่างนะครับ พี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับผม ปลากดคั่งนะครับผมราคาเป็นกันเองนะครับ ที่ โตเกียวนะครับผม
โอ้ย เชือกเป็นนุ่ยกว่า จากใจอยู่ไสมา
กันไกลเก็บขึ้นไปหมดแล้ว
หางไก่มา เออ เอาให้มันเยอะตัวนี้ให้เราตัวเดียวเลย แม่ง
คลื่นแรงเกินไปนะครับต้องอพยพปลานะครับผม
ตัดเลยตัดเลย
ครับ พันเรียบกับพันบุตรนะครับผมกำลังอพยพปลานะครับ
ตัดเลย
ใส่เต็มถุงหมดนะครับมันสิหิวไว้วะน่ะนะ
สีเขียว
ตัดเลยสีเขียว เว้ย ตัดเลย ตัด สีเขียว
ไป
มานี่
อันนี้ไปเลยนี่เอาไว้เส้นเลยล่ะ คนละหูกระสอบปุ๋ยคนละหู เออ
นี่ครับผม เอาขึ้นมาวะที่นี่ นี่ครับตัวนี้ว่าตามกว่า10 โลนะครับท่านวุฒิกำลังจัดการนะครับผมนี่ครับผมภาพงามนะครับสวยงามแจ๋วแหววมากนะครับไป มาที่นี่
ปล่อย
นี่ครับสรุปแล้วได้ประมาณ30
เดี๋ยวปล่อย
กว่าตัวนะครับผม
พอแล้วนักนักนัก
เมื่อนี้
โอ้ยนัก
ครับสำหรับคลิปมหาปลานะครับผมเคยหลามเมืองเจแปนหรือเบาโจคนกันจันนะครับคนบัวหายแต่ใจดีนะครับผม ก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ถือว่าหมานพอสมควรนะครับสรุปยอดไปแล้วนะครับได้ประมาณ30 กว่าตัวนะครับผม30-40 ตัวนะครับนี่จะรุ่นใหญ่ๆนะครับผม ถือว่าสุดยอดนะครับมื้อนี้นะครับผมบรรยากาศก็สุดยอดนะครับผมมื้อนี้คลื่นแห้งนะครับตอนย่ำแรงมาตกย่ำแรงมากนะครับคลื่นแห้งนะครับผมนี่คือ อิบารางินะครับในโตเกียวนะครับเอ้ยในญี่ปุ่นนะครับผมอยู่เขตอิบารางินะครับ แถวอิบารางิ ในญี่ปุ่นนะครับผมนี่ครับเป็นบรรยากาศที่น่าชื่นชมนะครับผมก็ได้ปลาไปพอสมควรนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เคยหลามเมืองเจแปนหรือบ่าวโจคนกันแจนได้ด้วยครับผม เพื่อสินเดมีกำลังใจให้ทำคลิป ออกมาให้พี่น้องในเบื้องหญิงนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเคยหลา เมืองเจแปนบ่าวโจคนกันแจนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมบ๊ายบาย love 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 love
ยังไง เจ้า ของเจ้าตัวใหญ่จะเอาไปเลย ซอยไปเลย
เขาจะเอารถมาบีบอ่ะ
ตัวเอามาตัว
พูดไปล่างวนๆบนนี่
เอามาย้อนใส่ขี้ดินเรียบ เรียบเห็นไหม
เฮ็ดเพื่อยังนี่
นะครับ ทีมงานภาพผ่านคุณภาพนะครับผม
คือกอกดีๆแล้ว
นี่ครับ
ผัดโถ
สุดท้ายแล้วนะครับนี่ครับ
เอาได้ ไม่เห็นปลาป่ะ เอาแต่คนนี่ ผู้ใดเอาปลาพิการมาน่ะ
สุดท้าย
เราบอกปล่อยปล่อยปล่อยอยู่แล้ว
โอ้ย
ก่อยบอกปล่อยบอกเดียวมันบอกเอาเอาท่านมาห้าขวบ
เอาเรียบเลย
ครับบ้านนะครับ สรุปยอดร่วมแล้วนะครับ ผม นี่ครับ
30 บาท
30นะครับ ผม ขาดว่าเกิน30พอดีพอดีครับ
เดี๋ยวหักไปสามหลัง
มานี่ เบ็ดหักไป3หลังนะครับ
โอ้ยอันเบียดหักนี่เบียดหักเนี่ยอันขั้นละพันดอก
นี่ครับ สรุปยอดแล้วนะครับ
โอ้ยกี่ไรโพด
หาง่ายปานนั้น เจ้าจะไปซื้อ
สรุปยอดแล้วนะครับ ผมนี่30พอดีพอดีนะครับ
ไปน้องไปใส่เลย
แต่ว่าประมาณกับ 100 โลนะครับ
ก่อน
ผม นี่ครับ